รักกับพี่ดีแน่ ส่งต่อกันในรอบที่แปดจังหวะสามชาตินะครับ คนเผาถ่าน
เตรียมโชคกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบนอนก่อนเขาเข้าป่าสิเราเขาไปแบกฟืนเราพักผ่อนเราถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นละฟ้ากับเสียงปืนพอตกเย็นละค่ำลงกลางคืนชาวบ้านแบกฟืนเอาไปไว้ส่งไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยที่พลอยแน่ใจถ้าหากว่าคุณถูกใจจะพาไปนอนที่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำนา อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกข่าวให้ข่าวรู้กันอาชีพผมนั้นลูกควันเผา ถ่าน เตรียมจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบนอนนอนเขาเข้าป่าสิเราเขาไปแบกฟืนเราพักผ่อนละถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นละบ้านกับเสียงปืนพอตกเย็นละค่ำลงกลางคืนชาวบ้านแบกฟืนเอาไปไว้ส่งไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยที่พลอยแน่ใจถ้าหากว่าคุณถูกใจจะพาไปนอนที่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำนา อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกข่าวให้ข่าวรู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา ถ่าน
โย่ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรอบแก้บนด้วยแล้วกันจ้า
แล้วตอนนี้รอบที่เก้าเป็นจังหวะไวซูซี่แล้วกันจ้า
สุดท้ายท้ายสุดรอบแก้บนแล้วกันจ้า
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานจบกันห่างน้ำกันเลยเห็นกันทุกทีคือมาดูสิข้ามของรักกันรักกันนะถึงน้อง อยู่ฝั่งโน้นไก่โพ้นก็ไฟฟันเอาพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจอ้าว ชนพี่ชนพี่ชนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ก็น้องห่างไกลรักเป็นกับอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้บาดใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องเมตตาว่าไอ้น้ำมาหาพี่สักทีถือมาดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเลยเห็นกันทุกทีถือมาดูสิข้ามคลองรักกันรักกันนะถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไก่โพ้นก็ไฟฟันเอาพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันได้ใจอ้าว พี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ก็ต้องห่างไกลรักเป็นกับอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้บาดใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องแม่ตาว่าไอ้น้ำมาละหาพี่สักทีถึงมาดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ครับผมผ่านพ้นกันไปแล้วกันนะครับผมกับรอบแก้บนเก้ารอบแล้วกันนะครับผม
ครับ
ถูกต้องแล้ว
แก้บนให้กับหลวงปู่วากันด้วย
ใช่แล้วนะครับ
แล้วกันนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพที่พวกเรานับถือกันทุกวันนี้ นะครับผมตอนนี้ก็ฝนก็หยุดกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันแน่นอนครับคืนนี้จะเต็มกับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรแล้วกันนะครับผมก็รู้สึกว่าด้านล่างก็จะอดใจไม่ไหวแล้ว
ครับ อ่าฮะ
เช่นเดียวกับผมเลยนะครับผมก็จะอดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับมิตรรักนักรำทางด้านบนเวทีตรงนี้
โอ้โห สุดยอดเลย
เดี๋ยวรอบนี้จัดเลยแล้วไหมพี่กันจ๋า
เป็นหวานหวานกันไปนะครับคาดว่าจะหวานทั้งค่ำทั้งคืนกันเลยนะครับในค่ำคืนนี้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้น้องนางรำนะครับได้ซับเหงื่อซับไคลนะครับเช็ดจักรแล้กันสักนิดหนึ่งแล้วกัน
โอ้ยเช่นนั้นเลยเหรอพี่
พี่โบบอกจักรแล้เปียกหมดแล้ว
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเราสักครู่
กำหนดด้วยนะว่าใครพูด
เออนะครับผมอดใจรอกันสักครู่แล้วกัน
เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับผมให้ได้ รับภูมิสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ
อ่านะครับนี่ได้ร่วมทำบุญกันด้วย
ใช่ครับผมแจกครบหรือยังคุณพี่จ๋าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมมีรักนักรำนะเดี๋ยวค่อยทยอยขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นความเรียบร้อยตรงนี้กันด้วย นะครับผมเดี๋ยวรอให้คณะกรรมการวัด แจก พุ่มกันก่อนแล้วกันนะครับผม
อ่า นะครับผมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธากันด้วย
อ่าน่าจะได้กันครบแล้ว
อ่าฮะนะครับ
นะครับผม
เดี๋ยวเสียบได้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับในรักนักรำทุกท่านนะก็สามารถร่วมทำบุญกันได้นะครับที่บริเวณพุ่มบุญด้านหน้านะไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์นะครับในเรื่องของจำนวนเงินนะครับผมมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยแล้วกัน
ใช่ครับผมตามกำลังศรัทธาฮะ
นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมเก้าอี้ตอนนี้ก็น่าจะหมดลงแล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญนะครับเรียนเชิญนะครับทางด้านในนะครับมีลานบุญให้ทุกท่านได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองด้วยนะครับช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายๆท่านก็อาจจะทำการเดินทางนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
อ่าฮะ ครับผม ใช่ฮะ
เพื่อเป็น สิริมงคลในการเดินทางกันด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เรียนเชิญเลยแล้วกัน
ครับผมขออนุญาตจัดรอบหวานเลยแล้วกันจ้า เฮีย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 
เรียนเชิญครับผมหวานๆกับพวกเรานะครับสวัสดีด้วยแล้วกันนะฮะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีป้าเดชด้วย หยอ
มาแล้วไม่ทำงานเลย
ท่านนายนะครับกับมิตรรักนักรำทุกคนทุกท่านด้วย เชิญเชิญยินดีต้อนรับนะครับกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมร่วมสนุกกับเราและน้องนางรำแล้วกันนะจ๊ะชา หุยหุย มามาเรามาร้องเพลงนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ เป็นมาเป็นมาประสุขสันต์สมสุขสนุกเรื่อยอยู่น้ำโลดเรารักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีรื่นรมเจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะก็มาสุขใจเราใจรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเออ มามาเรามาร้องเพลงนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ เป็นมาเป็นมาก็สุขสันต์สมสุขสนุกเรื่อยอยู่น้ำโลดโสดรมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีรื่นรมเทปะเทปะเทปะมามาสุขใจเราใจรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเออ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกทีมงานด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศรำวงย้อนยุคใน ด้วย ขอบคุณที่สองกับเพื่อนใหม่นะเพชรและกันนะจ๊ะ อ้าวหุยหุยหุยชะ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  มามาเรามาร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาที่นาประสบสนุกกันนาเย้ายวนวิญญาณ เรามาประสบส้มตำส้มสุขและสนุกเพรอโยตะโลกชอบรอบรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีเรื่องเราอ้าวเทศมาเทศมาเทศมาเรามาสุขใจเราไทยหนึ่งรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเลย มา เรามาร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาที่นาประสบสนุกกันนาเย้ายวนวิญญาณ เรามาประสบส้มตำส้มสุขและสนุกเพรอโยตะโลกชอบรอบรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีเรื่องเราเทศมาเทศมาเทศมาเรามาสุขใจเราไทยหนึ่งรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเลย และเรียงจังหวะกันขึ้นไปนะครับผมทักทายทุกท่านในจังหวะรำวง สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ น่ารักจังเลย
วันนี้เป็นเด็กดี
สมมติตอนนี้จังหวะรำวงแล้วกันนะครับ รำวงเพชรบุรีจัดให้จ้า
ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีของเราบ้างแล้วกันนะครับผมช่วงนี้
ต้นตาลยืนตรงเรามารำวงคณะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดจันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ชอบเอวบางยิ้มมากก็สวยกะไรสวยขาดปากใจมองที่ไรหลงรักทุกที แล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลยต้นตาลยืนตรงเรามารำวงคณะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
มาอยากรำไปส่งยิ้มไปจังสวยแจ่ม
เอานั่งบ้านแหลมก็สวยแท้เหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงๆจังหวาน
ตาตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มีตาตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มีเมืองคนใจเด็ดแก่งดังเพชรชั้นนี้
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขสันต์
ต้นตาลยืนตรงแล้วมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
พี่พี่ อะไรว่าแต่เพชรบุรีในบ้านโป่งก็มาเหมือนกัน มีบ้านโป่ง
อยากร้องก็ไม่เป็นสองรองใคร
เขาย้อยหน้าใสเมืองเพชรใจมากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ เอาฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม ชมเพชรแท้
ต้นตาลยืนตรงเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีต้นตาลยืนตรงเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน
ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
เชิญเชิญ โยกย้ายใส่กับพวกกันในรอบนี้จังหวัดแซมบ้าแล้วกันครับคุณพ่อสวงสันติน้ำมันแพง Let's go จัดไปเลยน้องฟุกนำเลยสายเอง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มถอยไกลเข้าไปอีกนิดชี้เข้ามาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยถูกหน่อยแล้วทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าดื้อมือจองละจิตถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลย ห่างไกลบางตรงน้ำไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเราก็จุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันแล้วก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแรงคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนอนดับไฟขวัญใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่กับกันเกินเชิญให้น้องจงแจ้งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟ ได้ท่อนนี้แหละตัว น้ำมันขาดแรงคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มถอยไกลเข้าไปอีกนิดชี้เข้ามาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยถูกหน่อยแล้วทนเอานิดน้ำมันขาดแรงคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดถูกนิดถูกหน่อยอย่าดื้อมือแล้วมันชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยเอ้าตัวเราเจ้ามาอะไรห่างไกลบางกอกน้ำไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเราก็จุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเชยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันแล้วก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแรงคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟนอนดับไฟขวัญใจแล้วไม่ต้องระแวงถ้าพี่ต้องการเจอเชิญให้น้องจงแจ้งความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟ Let's go โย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  ต่อไปกับมาโซนแล้วกันนะครับ คุณไม่รักทำไมไม่บอก
คุณไม่รักทำไมไม่ มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดแล้วเลยคุณรู้ คุยความรักแกทำไมแล เชื่อชาเชื่อแช่ หน้าต้องแพ้ผู้ชาย ฉันยังไม่รักคุณกับชายรักผู้ชายกับรักมากมายไม่นานพอฉันหลงรักคุณรักกันงมงายคุณกับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดแล้วเลยคุณรู้ คุยเขารักแกทำไมแล เชื่อชาเชื่อแช่ หน้าต้องแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชายรักผู้ชายของเราบางวานไม่นานพอฉันหลงรักคุณรักกันงมงายคุณกับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ส่งท้ายสามชาติแล้วกันจ้ะ ชมทุ่ง
สุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลกเล็มยา นั่งอกร้องอกอกอยู่กลางนา
เสียงเขียนร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็ตอนจะคำลมทุ่งละพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำ นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาป้าตัวโต นั่นปูนั่นร้อยนั่นตัวหอยโข่งฟังลำกระโดงสาวยังคงคอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองขาวรวงสีทองมองสวยชูช่อ นั่นพันไทยแล้วเอ็นั่นใครยกยอเสียงกองไผ่สีซอฟังจอตะลึงตะลุง มันไม้ใจปองทลายล้วนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงฉันละพังวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยาม เฮหาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาคุยแล้วพาเจ้าตุ้ยเดินเล่นอารมณ์อากาศเย็นเป็นตะเกิดเป็นไปตามสนา เขียวเหลืองเรื่องรองขาวรวงสีทองมองสวยชูช่อ นั่นพันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงกองไผ่สีซอฟังเป็นเล่นตะลุง มันไม้ ใจปองทลายล้วนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงทันละพังอาวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เอ หาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นจูบตุยละพาเจ้าตุ้ยเดินเล่นพอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเอาเพียง
ชอบมอบให้นะครับผมในส่วนของรอบหวานนะครับ
ครับผมถือว่าเป็นรอบแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมที่เราได้พบเจอกับมิตรรักนักรำทางด้านบนเวทีนะฮะขออนุญาตสวัสดีทุกๆทีมงานกันเลยที่เดินทางมาถึงนะครับผมแล้วก็เดินทางกันมาใหม่ด้วยแล้วกันตั้งแต่หัวค่ำนะครับผมหลายๆทีมงานในค่ำคืนนี้กันเลยนะพี่กันนะครับผม
ครับ ถูกต้องแล้ว ครับ
ก็ขออนุญาตสวัสดีกันตรงนี้รวมถึงพื้นที่หมู่บ้านไร่สะท้อน
อ่าฮะ
อำเภอบ้านลาดตรงนี้กันด้วย
ครับ
นะกันนะครับผมเวียวพวกเราขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยมาร่วมสนุกกับพวกเรานะกันนะครับผมอย่างที่บอกแล้วกันนะครับผมค่ำคืนนี้ไม่มีการจำหน่ายขายบัตรใดๆทั้งสิ้น
จ้า
นะฮะมีการแค่จำหน่ายเก้าอี้เท่านั้น
อ่า
ร่วมทำบุญกับทางวัดบ่อบุญด้วยนะกัน นะครับผมแล้วก็ค่ำคืนนี้ชื่นชอบผลงานเพลงอะไรแนะนำกันเข้ามาได้พี่กันนะ
ถูกต้องแล้วไม่มีบัตรไม่มีตั๋ว
นะครับผมเราสามารถ เล่นได้เราเล่นให้ท่านแน่นอนในค่ำคืนนี้ถือว่านานๆทีมาพบกันตรงนี้ จัดได้จัดแน่นอนนะครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มกันด้วยนะครับจากคุณเอสสาวสวยด้วยแล้วกัน
อ่า
นะครับสนับสนุนเครื่องดื่มกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมผมวันนี้ค่อนข้างหนาตา
ครับ ครับผม
นะครับผมค่อนข้างหนาตากันเลยนะครับเดี๋ยว
มากมายหลายทีมงานพี่กัน
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับให้อาจารย์นักดนตรีของเรานะครับได้ทำภารกิจส่วนตัวกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอกันครู่เดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับผมอย่างที่ผมบอกแล้วกันนะครับผมก็สามารถแนะนำผลงานเพลงกันมาได้แรกๆตรงนี้พวกเราขออนุญาตหยิบยกผลงานเพลงลูกทุ่งเก่าๆย้อนยุคมานำเสนอท่านก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ
ในแต่ละรอบของพวกเรานี้ก็มีมากมายหลากหลายผลงานเพลงหลากหลายจังหวะที่พวกเราแนะนำกันเข้าไปนะครับผมในแต่ละรอบหรือว่าจะเป็นร่วมสมัยที่ท่านอยากเต้นอยากแดนนะครับผมก็เขียนขอกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าเดินทางเดินขึ้นมาบอกพวกเราได้นะฮะค่ำคืนนี้เป็นกันเองนะครับผมถือว่าเรามาร่วมสนุกกับงานประจำปีงานบุญตรงนี้นะครับผมขออนุญาตขอบคุณผู้จัดด้วยและกันนะครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้
ครับ
รวมถึงคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านที่จัดงานดีๆตรงนี้ให้กับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงพี่น้องบ้านไร่สะท้อนตรงนี้กันด้วยและกันนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณไปถึงคณะเจ้าหน้าที่กันด้วยและการที่ดูแลความปลอดภัยตรงนี้ดูแลการสัญจรรถออกไปมาตรงนี้ขอบคุณตรงนี้กันด้วยและกันนะครับ
ครับ ในส่วนของการขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษนะครับกับท่านดาบหนูนะครับในส่วนของการติดต่อนะครับส่งมอบงานไอดีกับพวกเราในค่ำคืนที่สองตรงนี้กันด้วยนะสำหรับในรอบถัดไปก็ยังเป็นบรรยากาศงานเพลงของย้อนยุคนะครับก็จัดอยู่ในห่วงของหัวค่ำนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบงานเพลงของร่วมสมัยก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้สนุกสนานกับเรากันต่อนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยเริ่มต้นกับจังหวะรุมบ้าแล้วกันนะครับในผลงานเพลง
ครับผม
หัวมะนาว
โอ้โหน่าจะพวงใหญ่
พวงยาวด้วย
เอาละมา เชิญเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับผมท่านที่ชื่นชอบในจังหวะย้อนยุคตรงนี้รอบนี้เป็นของท่านแล้วเรียนเชิญจ้า
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตาคิดถึงพี่จึงได้มา
คิดถึงแล้วพี่จึงได้มา
พอรักน้องยาเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ลูกน้ำน้ำข้ามของพงไพร
ลูกน้ำข้ามดงพงไพร
ถ้าสามไว้ระวังจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นและจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งที่คอยชาวนา พวงมะนาวจำไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วส
ริกาเรือนหอสร้างรอการดา
เรือนหอสร้างรอกันดา
ขันหมากจะมาวิวาให้สุขเออ
จะเริ่มต้นนะครับในรอบนี้ในจังหวะรุมบ้านนะครับกับผลงานเพลงพวงมะนาวครับ
พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็น ขอเนื้อเย็นละจงได้เมตตา แม่แกสำนักนามีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจำไว้เธอสาวแม่แก้วสาริกาเรือนหอผูกรอกันดา
เรือนหอผูกรอกันดา
ขันหมากจะมาวิวาให้สุขเออ
รอบนี้รุมบ้ารอบหน้าจัดให้จังหวะรำวงแล้วกันนะครับ
อาจารย์
สารต่องานเพลงในรอบนี้กลิ่นฟางนางลืมเจ้า
มารำวงกันบ้างจ้า กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจินไป สาบไฟสายใจเลยยายลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่กอเสียบใจกันหนึ่งวันก็ห่อ รอไม่ทันค้างคืน โคนละโนนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมากลับคืนเจ้าทิ้งคันไทยทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืน